ก็วันดีนะครับ วันนี้เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ของ บ้านที่ผมเคยมาวางระบบ solacell ให้นะครับ แล้วทีนี้สภาพอากาศวันนี้นะครับ ฝนตกแล้วก็ไม่มีแดดนะครับ อ่าเสียงที่ได้ยินตรงนี้ก็คือ ระบบ gen ปั่นชาร์จ ระบบไฟสำรองนะครับ ซึ่งเวลาชาร์จนั้น gen ก็จะสตาร์ทได้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แล้วก็จ่ายเข้า switching นะครับ จ่ายเข้าไปที่ switching ในระหว่างการสตาร์ท gen นั้น เราก็จะบายพาสไฟทั้งหมดไปใช้จาก gen เลย ส่วนหน้าที่ชาร์จของ ระบบก็จะชาร์จเข้าไปนะครับ ก็คือมันจะตัดปัญหาทั้งชาร์จทั้งใช้ไปพร้อมกัน นะครับ พอสักระยะหนึ่ง แบตก็จะเต็มนะครับ นี่คือระบบ สำรองนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้น gen อยู่ตรงนั้นนะครับ ผมจะพาไปเข้าไปดูในห้องนะครับ ผมก็เลยต้องมา เช็คระบบให้เพราะว่าวันนี้วันงาน อันนี้งานจริงนะครับ ระบบ solacell ทั้งหมดนะครับหลังนี้ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้นี่นะครับ ก็คือไฟจาก gen จะมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็เป็นคัทเอาท์สามทางนะครับ โยก มาฝั่งซ้ายจะใช้จาก gen ข้างหลังนะครับ ออกไปนี่ก็คือไฟ main อ่าได้ยินเสียงอะไรไหมครับฝนตกด้วยนะครับวันนี้เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงฝนไหมครับนี่แหละ แล้วทีนี้พอพอเวลาตัวนี้นะครับ โยกซ้ายจะชาร์จจากแผงแผงตรงนี้แผงอะไร คือมันเป็นแผงของปั๊มไร้แบตนะครับ ส่วนถ้าเราไม่ใช้ปั๊มเวลาปกติ เราก็โยกซ้ายก็ได้ ไม่จำเป็นต้องสตาร์ท gen นะครับ แต่ในสภาวะสภาพอากาศแบบนี้เนี่ย ไม่สามารถชาร์จได้ ก็เลยต้องใช้การสตาร์ท gen เพื่อ ที่จะเอาไฟจาก gen มาชาร์จในระบบนี้ ในขณะนี้ชาร์จได้ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ บวกกับ เอ็ม พี พี ที นะครับ เห็นไหมครับ แดดแบบนี้เนี่ย เอ็ม พี พี ที ชาร์จได้แค่ ห้า ห้าจุดสาม แอมป์เองนะครับ ห้าจุดสาม นะ ไม่ใช่ ห้าสิบสาม นะครับ นี่ครับ ใน ในระบบมันก็จะมีระบบสำรอง เห็นไหมครับ ตรงนี้ ปั๊มน้ำนะครับ ทำงานได้ แต่ว่า ก็ทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ ของปั๊มน้ำนี่จะไร้แบตนะครับ อ่าส่วนระบบสำรองของระบบเจ็ดเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ว่าระบบ solacell เราจะดีแค่ไหน เราก็ต้องมีระบบนี้นะครับ อย่างน้อยปั่นชาร์จอย่างที่สองฉุกเฉิน นะครับ ระบบฉุกเฉินต้องมีนะครับ อย่างวันนี้นะครับดูเลยนะครับ อากาศนะครับ ฝนตกครับวันนี้ นะครับ ฝนตกนะ เห็นไหม นะครับวันนี้ผมก็เลย ต้องมาดู มาดูเครื่องคอยคอย standby ให้เพราะว่างานงานใหญ่แล้วก็ใช้ไฟ solacell ทั้งหลัง นะครับตรงนี้เป็นบ้านสวนนะครับ นี่คือระบบข้างในตัวปั๊มตรงนี้ แผงระบบนี้นะครับใช่หมดอันนี้คนมาในงานนะครับ นะครับเนี่ยในระหว่างชาร์จนะเห็นไหมครับว่า ขนาดแบตลิเธียมนะครับ ยังจะเอาไม่อยู่ นะครับถ้าอากาศแบบนี้นะครับส่วนตัวนี้ มันเป็นระบบปั๊มฉุกเฉินตอนกลางคืนมันจะไม่มีแดดใช่ไหมครับเพราะว่าปั๊มตัวนี้มันจะไร้แบต ผมก็เลยใช้ระบบฉุกเฉินกรณีที่เรา น้ำหมด หรือแดดไม่ดี พอสับเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับ มันก็จะดึงไฟจาก ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวหลักนะครับ ไปเปลี่ยนจากสองร้อยยี่สิบโวลต์ออกมาเป็นหนึ่งร้อยสิบโวลต์เพื่อมาจ่ายปั๊มตัวนี้นะครับ เพราะว่าปั๊มตัวนี้เนี่ยจะทำงานตั้งแต่ เก้าสิบห้า วี ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ วี ประมาณนี้ นะครับ ส่วนไดโอดที่เห็นก็คือเป็นการบล็อกไม่ให้ไฟขึ้นไปบนแผงนะครับ ขึ้นไปบนแผงของส่วนปั๊มน้ำเพราะบ้านหลังนี้จะมีแผงอยู่สองชุดนะครับของปั๊มน้ำไร้แบตหนึ่งชุดแล้วก็ของตัวอินเวอร์เตอร์หนึ่งชุดแยกกัน นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ผมวางระบบไว้ให้นะครับ ส่วนการจะใช้ตรงหรือช่างมาเชื่อมมาอะไรก็บายพาสไปที่ ระบบ เจนเลย ทำไมต้องมีระบบบายพาสครับถ้าหากเขาทำงานทั้งวันเนี่ยแบตเรามันจะไม่พอนะครับแบตเราจะหมดเพราะว่า เราคำนวณมาตามที่บ้าน